ดาวไปว่าอาจารย์ดาว
ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ วันนี้โอปอพารวยก็พาพ่อแม่พี่น้องเอฟ
เลขบนออกแล้วโยมบอกว่า
ซีมาที่วัดอาจารย์นิคมนะครับเพื่อมาชมเลขสูตร
เลขบนออกแล้วสองหาศูนย์ล่างเรียกก็ถามตัว
เลขสูตรอาจารย์นิคมเข้าทุกงวดเลยนะครับ
ถามตัวนี่สองหนึ่ง
อันนี้เรามารับชมรับฟังแนวทางของ
ล่างได้
อาจารย์นิคมนะครับ ว่าวันนี้จะมีแนวทางตัวไหนมาฝาก เอฟ ซี บ้างนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ แนวทางเด็ดๆของทางช่องนะครับผมเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของอาจารย์นิคมนะครับ ว่าจะมีแนวทางมาฝากตัวไหนนะครับผม
ค่ะอาจารย์
อืม
นมัสการครับ
อืม ไม่ใช่อาจารย์ร้อยตัวนะ
ไม่ใช่อาจารย์ร้อยตัวโอเค
อืม เลขสูตรวะคะนี่
เลขสูตรเด้ออันนี้ที่ซื้อห้าน้อยสิยังไงได้แต่ว่าวันที่หนึ่งนี่ ตีไปก่อนเลยวันที่หนึ่งเนี่ยจะถึงนี่แหละเดือนหน้า
ครับครับ
ก็ให้ไปก่อนเลยใครอยากเอ่อลูกศิษย์ลูกหามาญาติโยมมาโยมหลายช่องต่อไว้พารวย เจตูพารวยอาจกล้าประมาณเนาะ
เบิกทรัพย์หน้าขี้ค่ะ
เบิกทรัพย์นาคีเจจิบกาไปเลยสองตัวเด้อไล่ซีเด้อ
เปิดทรัพย์พารวย
ทองใสพารวยมาแทนก้า
ให้สองตัว นะ ให้มาก่อนเลยนะหลักสี่เนี่ยมางวดนี้ก็ให้ไปเลยหกสี่หกเด้อให้ไล่ให้สี่หก ไม่ใช่ว่าหลายตัวเด้อแต่ว่ามานะ สี่หก สี่สอง นะ สี่เก้า สี่แปด ห้าสี่ สี่ห้า เลขชุดนี้ต้องมาในนี้ มาแน่นอน
มาแน่นอน อาจารย์มั่นใจ
อ่า
อันคือว่าเขาเศร้าขายเลขให้เรา
เนี่ย
อันเป็นจังไดอาจารย์
ว่ามันมาเข้าขายเดียวดอกคือโยมเพิ่นเพิ่นถือแล้วเพิ่นเพิ่นกินกันบ่ได้เงินกันนั่นนะ
โอ้
เพิ่
อืมถือ
โยมโยมเพิ่
นก็เลย
จนเจ้ามือไม่จ่าย
นมาถือก
เพิ่นก็เลยว่า บ่ขายกันเพิ่นคือว่าเพิ่นกินเงินกันน่ะนะ
ครับครับ
งวดนี้มึงถือบ่ให้กูกูบ่ถือบ่ซื้อมึงสินะ
อืม
อืม
เป็นจังซั่นนี่สิหาเด้
เอา
ถือกดู
อล่างเด้อ
พวก
หลายแม่นบ่อาจารย์
พวกเลขตัวนี้
<laughs>
ก็ถือวันนึงเขาก็ได้ผู้ละห้าพันเนี่ยผู้ละแปดพันเนี่ยถือเป็นหมื่นดอก
อาจารย์ อืม
มันนึงก็ถือเขาบ่ถือบ่หลายแหมเขาถือหลายหม่อง
อืมค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ
ถือหลายหม่องแต่ว่าเลขตัวนี้ของอาจารย์ว่าเจ้าเสียข่อยรวดเขาบ่เสียอาจารย์เขาไปซื้อเลขลำย้อนเนี่ยสองสองงวดได้นี่เขาว่าโอ้เสียดายเพิ่นเด้อาจารย์นิคมมันก็ได้เด้ คนนึงออก
อืมอาจารย์งวด
ขาโทรบอกสองห้าศูนย์นี่ก็ห้า
งวดที่แล้วมันบ่อาจารย์ให้ตัวใด
งวดที่แล้วก็ให้ให้เลขไอ้แปดสองแปดสองแปดสองสองแล้วก็สองสามห้าสองเก้าสองแปดสอง
อ๋อค่ะ
มันมาหมดกดมันนึงเข่าเข่าเด้มันนึงเข่า
แล้วที่ว่าสองหาศูนย์นี่เลขหยังค่ะ
เลขพระ
โอ้เลขรอพระองค์นี่
คำสูงพระแมน
สองหาศูนย์
แมน
ป๊าดเข่าทั้งบนทั้งล่างตัวอาจารย์
สองห้าศูนย์เขา เพิ่นบ่ซื้อหยังว่าถามโยมแม่นั่นแม่การเด้อสัมภาษณ์มันก็ได้
โอ้ โยมเพิ่นบ่ซื้อ
อาจารย์ไม่ตัวหกเด้บ่ถามเพิ่นเลยถือก็มีแหลมผู้เดียว มาอยู่อาจารย์ด้วยเนี่ย มีแหลมมาถือท้องเทียทุกมันเป็นถืออื่น
อันนี้คือเลขสูตรเหรอครับอาจารย์
ค่ะ
เลขสูตร กำลังวันนี่แหละของอาจารย์นิคม
เลขสูตร ก็คือมีสี่หก สี่สอง
อาจารย์นิคมดวงมาน้อยค่อยเป็นค่อยไป
เสียสี่เก้า สี่แปด สี่ห้า
แสงแดดส่อง
อืม
อืม
อื
แต่ว่าให้ได้
ม
แต่ว่าให้เขียนสามตัวให้สุดท้ายตัวไปโดดแต่ว่า อันเรา
โอ้
งวดวันหนึ่งออกวันคันบ่ อังคารเนาะ
ค่ะ
วันอังคารปรับ อังคารมาใช่ไหมสามศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งแปดห้า มันมาห้าศูนย์ก็ตรงได้เข้าห้าศูนย์ เลขสูตรตัวนี้
อันอยากให้อาจารย์ฟันธงให้
ฟันธงบ่
ครับ
แม่น
ฟันธงเนาะเด็กตัวนี้เนาะแต่ว่าเบิ้งอยู่นี่แต่เดี๋ยวตัวพี่หน้าเด็กเอาเด้อ เด็กสองตัวจัดให้อยู่นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าตัว เขาเด็กที่งวดสี่นี่เขาตัวนี้ เขาตัวตัวหนึ่งแต่ว่าขันสิมางวดนี้แต่ว่าจะตีดีไปเลยนี่ขันมานะ สองตัว
ตัวใดค่ะ
นี่
อื
ขันสิมานะที่จะ
ม
สี่หกกับสี่แปด
ที่ยางจะเด่นเด้อ สามตัว อยู่นี่กากบาทเลขข่วย หลักสี่
เลขไขว้
สี่เก้าห้า
สี่เก้าห้าสามตัวเฮ้อสี่เก้าห้ามาแห้งเนาะค่ะรักเก้านี่
เฮ้อ โอ้ มันละมาแรงนะครับ
อ่า
สี่เก้าห้านี่ถือว่ามาแรงนะครับ
อืมมาแห้งมาแห้ง
สามตัว
อืม
สี่เก้าห้าเลย
ครับ
ค่ะโอ
เลขข่วยมันมาอย่างนี้
้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนาะ
พอเลขมันจะไม่ออกอย่างนี้ มันจะบอกมันสิเด้เลขมันจะบอกมันสิมันจะบอกมันสินี่กากบาท
โอ้เป็นเป็นเลขสูตรนะครับอาจารย์
แม่นแม่นเลขกากบาท
ไม่ใช่เลขฝันเนาะ
แม่น
ครับ
คือถ้าเอาสิเพื่อคนมันสื่อง่ายเด้เลขมันมันสื่อถึกนะเขาเลขไอ้ข่วยเอาเลย
ครับ อืม
ข่วยมา
ไขว้มา
ถูกจนเจ้ามือไม่ขายให้
ข่วยมากับสี่
ที่นี่
มันไม่มากัน
ใช่ครับสำหรับที่นี่เพราะว่าเกียรติศัพท์อาจารย์
มักมองนี่คือคือโยมเด้อแม่นอาจารย์เด้ของของโยม
โยมโยมโยมนะครับไม่ใช่อาจารย์ซื้อนะ
โยมค่ะโยมเพิ่นไปหาซื้อยากเพิ่นถือกดูหลาย
โยมสื่อบ้านนี้โยมขายสองคนบ้านนี้ถือ หมื่นสองพันหมื่นเขาก็ย่านแล้ว เอาเงินกับบ่ให้เด้ของหมื่นน่ะคันถือเป็นแสนตายเลย
อืม ครับครับ
ตายเลย
ตายหมดเลข
ครับผม
แต่ว่าได้แตลอตเตอรี่เนี่ยมึงโอ้มเอากันน่ะลอตเตอรี่ได้บ่ผ่านได้ยังได้ผู้ละห้าหกใบ
ลอตเตอรี่มันได้ชัวร์ๆ
ลูกไผ่ร้อยยี่สิบใบตัว
เบอร์
บัดนี้
สองสาม
ปะโท
คือ อาจารย์ฟันธงตัวเดียวสี่เก้าห้า
เออนี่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 สี่ข้างห้า
สี่เก้า
สี่เก้าห้า
สองตัวอาจารย์ฟันธงตัวใดค่ะ
นี่นี่กลมๆไป
สี่หกกับสี่แปด
อืมสี่หก
ค่ะ
อืม
กับสี่แปดเนาะ
ก็คือวันนี้เรามาต่องวดเลย
อืม
ต่องวดอาจารย์
เข้า
จัง
นิคมเนาะ
สามเก้า
ไดก็เขาซีเลข
บ่หันเขาทั้งบนทั้งล่าง
บ่ข้างขึ้นข้างแหลมก็ธรรมดาเขาเลขหลักซี
เออ
จนไม่ได้บอกโยมว่าเลขวันเลขที่บางนึงอ่ะสิบหกวันนึงอ่ะเลขวันอังคารใช่ไหม
ครับ ครับผม
วันอังคารอาทิตย์หนึ่งจันทร์สอง อาทิตย์หนึ่งจันทร์สองเอาวันสองวันออกวัน
อืม ค่ะ
วันจันทร์
ครับ
อาทิตย์หนึ่งจันทร์สอง
อืม
บาดนี้
มันออกวันจันทร์นี่เลขสองเลขเลขเพื่อนบ้านเลขรอบรอแหละ เลขบ่ออกสูงเลขออกต่ำ
อืม โอ
อืม
อืม
้เด็กรอแหละ
อืม อืม
<laughs> เพิ่งเคยเห็นยิน
เลขรอแหละ
คือมันเกิดวันจันทร์เนี่ยว่ามหาเสน่ห์ไม่เนี่ยมันตอนแหละมันอ่อนแอกำลังอ่อนแอ
อื ม
อืม
มันพุธข้างแรมมัน
วันพุธ
อ่าเนี่ย
ค่ะ
ก็คือช่วงนี้อาจารย์หล่อพระอยู่ใช่ไหมครับอาจารย์
แมน ก็รอพาเสร็จแล้วเลยบอกโยมมาโยมอย่าลืมเด้อแม่การน่ะผมถือเลขนะ
ครับ
อันอย่าลืมซื้อให้เด้อจักมีสิบบาทนะเด้อมาสั่นผมเป็นเด็กเรียกย่อเนาะ
อื มครับ
พระเพิ่นหลวงพ่อเพิ่นให้แล้ว สองห้าศูนย์
อยู่ฐานพระเลยบ่ค่ะ
เอาความสูงเพิ่นน่ะสองเมตรยี่สิบสองเมตรห้าสิบ
โอ้ความสูง
โอ้สองเมตรห้า
ออก
หน้าตา
สิบ
จัง
หน้าตักสองเมตรสิบเนี่ย
อ่าเรือหน้าตักสองเมตรสิบเนาะครับ
ๆอ่าค่ะ
อ่า
เนาะอืมแต่ว่าสองห้าศูนย์
บาดนี้อันรอแล้วหรอบ่ค่ะ
รอเรียกแล้ว อืม
อัน
รอแล้ว
ขาดปัจจัยบ่อาจารย์
ขาดอยู่
อืม
จ้า
บอกบุญขาดอยู่แต่ว่าใช้กำลังศรัทธาญาติโยมพลเศรัทธาก็มา
อืม ครับ
เพราะว่าช่องอาจารย์นิคมก็สายยูทูบของพอสบายเป็นแล้วล่ะ
อืม
ครับ
ก็อันนี้คนจุดจัดมาดอกแต่ว่าก็แต่กำลังของของถึกเลขถึกเบอร์ถึกหวยนี่แหละเงินเทวดานี่แหละเพิ่นก็ได้มา
อ๋อครับ
ครับ
ได้มาเรื่อยๆอ่ามาบอกก็ได้ผู้ละที่หาพันก็มาถวายปูนสิบผู้ละสี่สิบสอบก็ทำเอาตามกำลัง
อื
อื
นะ
ม
มค่ะ
ปูนสอบเท่าใดอาจารย์
บ้านนอกเขานี่คือกันซื้อหลายเขาบ่กล้าซื้อหลาย
ครับ
อืมค่ะ
ปูนสอบเท่าใดค่ะ
สอบละร้อยร้อยร้อยสิบสามบาท
ร้อยสิบสามบาทให้เทียเอฟ
ปูนเสีย
ซี เพิ่นอยากกันทำบุญปูนนำ
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
อาจารย์
แต่ว่าคันได้งวดนี้ก็ให้ไปรถเนี่ยเอา
เอา
เขียนเขียนเบอร์ให้แหน่ค่ะ
รถเนี่ย
เอาโลดว่าซั่นปู่ว่าให้วงกลมอีกเที่ย
บ่เขียนเบอร์โทรไหม
บอบอบอ
หนึ่ง สี่เก้าห้าค่ะ
เดี๋ยวผ่านผ่านแอดมินเลย
สี่แปด
โอ้ผ่านแอดมินเลยบ่
สี่แปด
ใช่
สี่หก
สี่หก
นี่
โอ้ ปู่เพิ่นมั่นใจย้ำ
สี่ เก้าห้า
อืม
แล้วย้ำอีกเนาะค่ะ
สี่เก้าห้า
ครับ
อืม
งวดที่แล้วเขาทึ่งบนทึ่ง
สามตัว
อืม
ล่างเนาะค่ะเอาบาทนี่
สี่เก้าห้า อืม สี่เก้าห้า
คักปัญญังสามตัว
อืม
หวังว่า เอฟ ซี สิซื้อได้เนาะ
อ่ามันคือกันแต่ว่าในวงกลมนี่น่ะ อันไผมักน่ะในวงกลมนี่มาแน่นอน
ครับ ครับ
แต่ว่าประมาณหลายตัวจะอะไรหลายตัวนะ แต่มาแน่นอน
อืม
อืม
ครับผม
ในวงกลมเนี่ยหกตัวเนี่ย
ก็คือ
อันวงวงกลมไว้นี่คือตัวเด่นเนาะครับเนาะสี่หกสี่สี่หกกับสี่เก้านี่สี่แปดนะครับ
เออสี่ห้าห้าตัวเนี่ย เออ เนี่ยเนี่ยแมนมาแน่นอนเนี่ย
อ่าแต่ว่าสี่เก้ากับสี่สองกับสี่ห้านี่เป็นตัวรองบ่อาจารย์
แมนไทยทำได้มาแน่นอนตัวเนี้ยมาแน่นอน
ครับอืมมาแน่นอนนะครับเนาะ อ่าเพิ่นมีตัวรองน้ำนะครับ ตัวรองตัวเด่นพร้อม แต่ว่าสามตัวเพิ่นเด่นไว้สี่เก้าห้าเด้อครับเด้อเพิ่นอาจารย์เพิ่นเด่นไว้ให้สี่เก้าห้าเนาะครับเนาะ
อ่าแมน
เอฟซี
ไม่สี่หา
ก็ อ่าเอาลองจับลอตเตอรี่มึงเด้อครับเด้อคนละใบสองใบ
สี่ สี่เก้าห้า แต่ว่าผู้มาใหม่ๆนี่แม่สินน้ำสิเอาอยู่นี่เด้ออันนี้คุณมันสิให้แฟน
อืม
ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางของอาจารย์คมนะครับ หรืออาจารย์นิคมนะครับ ตอนนี้ท่านก็กำลังหล่อพระอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ เอฟ ซี ครับผม เอ่อ เอฟ ซี ท่านไหนที่อยากจะได้เบอร์โทรนะครับ แอด
ว่าให้สี่ห้าตัว
แอดมาเลยนะครับ ถามเลยครับ ถามแอดมินได้นะครับ เบอร์โทรเดี๋ยวแอดมินจะแจ้ง นะครับผม ถ้าเกิด อ่า เอฟ ซี ท่านไหนสนใจที่จะร่วมสร้าง องค์พระกับท่านอาจารย์นิคมนะครับ อันนี้อาจารย์นิคมก็ ถูกมาตลอดนะครับ แต่ว่าให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ไปซื้อเพื่อเป็นแนวทางนะครับ แต่ตอนตัวแต่แต่ตัวท่านเองก็ไม่ได้ซื้อนะครับผม อ๋อ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนชอบ หรือยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆของทางช่องนะครับผมทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ